ยาวสามหรือสอง
สามค่ะ
มันก็จะเร็วกว่าคนอื่นอยู่ดี ไม่มันก็นานกว่าคนอื่นอยู่ดี ไม่ว่าจะกี่นาที เฮ้ย ขึ้นมา สองมาเอ๊บเอ๊บต่อย ปั๊บต่อยมา ชึบมา ปั๊บมาชึบมาปั๊บอีกทีปั๊บมา เอาไป ชึบมาเข้าซ้ายมาชึบต่อยลง อัพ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 ข้างไหนอัพเอ๊บเอ๊บมา ลงเดียวเอ๊บมา อ่าทีหนึ่งเอ๊บมาสองที ทีหนึ่ง เอ๊บมาสองที ไปไป เอ๊บมามาไปเอ๊บมา เข้าเหมือนเล่นกันชึบมา เหมือนเล่น เข้ามา ชึบมาต่อยมาชึบมา จ่อซ้ายมา ชึบมาอีกที โอ้ยอีกที อุ้ยอีกทีโอ้ เฮ้ย มาห้าทีก่อนช้าได้หนึ่ง สองทีโอเคสาม ห้าอุตส่าห์ชมว่าโอเคใช่ เอาเลขเองนะ เอามาข้างซ้ายห้าทีช้าได้หนึ่ง สองอ่าดี โอเค อีกที อ่าดีมากครับแบบนี้แหละ อยากจะเล่น เอามายี่สิบมัดก่อน เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสี่หกแปด เฮ้ยฟัน ชึบอ่าวิ่งฟัน ชึบมาเอาอีกทีหน้าแย่เออฟันซ้าย ต่อยขวาชึบต่อยท้อง ชึบมาฟันชึบมาต่อยขวาต่อยท้อง ฮึบลง ฮึบมาอัพฮึบลง ฮึบฮึบมา หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีเอาให้หายใจก่อนพี่มา เอาเข่าข้างละห้าทีนะ อ่าไป อ่ามา เอา ย่อขวาเอา มาอีกทีเอา มาอุ้ยหักหักหัก โอ้ย อีกที โอ้ย อ่าห้าที สองสามสี่ ห้าเออก็ยังเร่งเหมือนเดิม มาอีกยี่สิบห้าวิ มาให้เท่ากันนะทีนะ มา สาม สี่ ห้าเอาต่อยเชิบมาเข้า เชิบมา เชิบลง เชิบมาอัพมา อัพมาอัพมาอัพมา ยัดต่อยท้องไป มาขวา มาต่อย ไปต่อ ต่อยอีกที ต่อยอีกที ไปฮึบ แถมไปหมดแล้วหมดแล้ว โอเค เอาแล้ว